วันนี้มาเลือกไพ่กันนะคะ มีใครแอบชอบคุณไหมนะคะ เป็นความรักหน่อยนะคะ กองที่หนึ่งกองที่สองนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันจากคนที่เลือกกองที่หนึ่งกันเลย เป็น timeless นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง มาดูว่า ช่วงนี้มีใครสนใจคุณหรือเปล่า แอบชอบแอบมองคุณไหม เขาคือใครนะคะ ใช้วิจารณญาณเนาะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ดวงส่วนตัวเปิดรันคิววันที่ห้ามีนาคมนะคะ แนะนำว่าถ้ารีบไม่ต้องรอนะคะ ถ้า ถ้าใครรีบคือไม่ต้องรอ <laughs> เพราะว่าตามสไตล์ของหมอโบนะคะ อ่า มาดูค่ะว่าเป็นยังไงคนที่เข้ามาเลือกกองนี้ ว้าว คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีแรงดึงดูดนะคะ เออ ต่อเพศตรงข้าม แล้วเป็นคนที่แบบว่าหล่อสวยเลือกได้พอสมควร อืม หล่อสวยเลือกได้ มีตัวเลือกว่างั้นเถอะ ช่วงนี้กำลังป๊อปมากๆเลยนะคะ มีคนเข้ามา หรือว่ามีคนชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป คลิปนี้นะคะ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วงนี้มีแรงดึงดูด ถามว่ามีคนแอบชอบคุณไหม มีแน่นอนค่ะ มีแน่นอน ดีไม่ดีหนึ่งในนั้นอาจจะเป็น friend zone หรือคนที่คุณรู้จักดีในกลุ่มคนโซเชียลของคุณ กลุ่มของคุณ โซเชียลของคุณ หรือแม้แต่เพื่อน เพื่อนร่วมงาน เป็นไปได้เหมือนกัน หนึ่งในนั้นนะคะ แต่ของคุณมีแบบ มีมากกว่าหนึ่งคนเป็นต้นไปนะคะ ที่แอบชอบหรือว่าประทับใจในตัวคุณ แอบชอบมีไหมมีค่ะ เรามาเคลียร์ keyword คำว่าแอบชอบเนาะ มาดูใครเอ่ยที่แอบชอบคุณตอนนี้ ตอนนี้ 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 โอ้โห ชัดเจนมากเลย ชอบมากด้วย เขาเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ น่ารัก เขาเป็นคนที่มีแบบ มีเสน่ห์เหมือนกันนะคะ เอาล่ะ ลืมบอกคนที่เข้ามาเลือกกองนี้กลุ่มนี้จะเป็นชาวพฤษภ ชาวเมถุน นะคะ ชาวสิงห์ก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ที่บอกไป เออ แล้วก็เป็นบางทีจะเป็นคนสองบุคลิก แต่จิตใจดี มีจินตนาการนะคะ ใจดี เป็นคนที่แบบว่า friendly เป็นคนที่แบบโดดเด่นในกลุ่มเพื่อนน่ะ คุณน่ะ มาดูคนคนนั้นที่เขาชอบคุณ คนนี้ชอบคุณแรงมาก มีความชอบ อ่า แรงพอสมควรนะคะ มุ่งมั่น มั่นหน้ามั่นตาที่จะแบบว่าชอบ อาจจะเป็นชอบเลยไม่ต้องแอบก็ได้มั้งคนนี้ มีความชัดเจนมากเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ หรือชาว เดี๋ยวนะ ชาวอะไรอะเมถุน หนึ่ง หนึ่งสอง ชาวกุมโทษทีชาวกุมนะคะ ธาตุลมก็เป็นกุมนะเด่นนะคะ อืม คนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะคนที่ชอบคุณมีสองอย่างด้วยกันนะคะหนึ่งเป็นคนใหม่นะคะที่กำลังเข้ามาหรือกำลังจะเข้ามามีความเป็นธาตุน้ำชัดเจนมากนะคะคนที่สองนะที่หมอบอกมีมากกว่าหนึ่งคนอ่ะคนที่สองอาจจะเป็นใครสักคนนะคะที่ออกจากชีวิตคุณไปแล้วแล้ววนกลับมา นี่ กำลังแบบ อยู่ในขั้นตอนของการแบบวนกลับมานะคะอาจจะเป็นใครสักคนที่ออกจากชีวิตคุณไปแล้วนะคะหรือกลับมาคืนดีหรือได้เจอกันอีกแล้วก็ชอบคนนี้มีความชัดเจนมาก ที่จะเป็นชาวธาตุลมนะคะ มาดูว่าพวกเขาเหล่านี้ <laughs> นะคะเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ อมชอบความเก่งของคุณชอบบุคลิกของคุณนะคะ แล้วก็ น่าจะเป็นสิบดาบเนี่ย สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณคือคุณเป็นคนที่แบบว่าใจดีไม่ชอบแบบหมอว่าไม่รู้นะมันขึ้นตามไพ่ ไม่ชอบการทำร้ายใครนะคะเป็นคนที่มีความเป็นแบบนัก healer healing สูงนะคะเนื่องจากเป็นคนที่จิตใจดีเขาชอบคุณตรงที่ตรงที่เป็นคนตรงๆโอ้ยไม่ใช่ตรงที่เป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองอะนะคะแต่บางครั้งความมั่นใจของคุณมันก็กลายเป็นเสน่ห์เป็นพิษคนอกหักเยอะเพราะคุณนะคะไม่รู้รู้ตัวหรือเปล่าก็มี อ่าเป็นชาวคุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองทำงานเก่งนะคะแล้วเป็นคนที่แบบโดดเด่นในกลุ่มงานเป็นคนที่มีความสามารถมีความรู้นะคะเออทำอะไรคนก็ support สนับสนุนนี่คือคนที่แบบ ปลื้มคุณหรือว่าแอบชอบคุณเนี่ยแบบหลงไหลกับความสามารถของคุณพอสมควรนะคะคุณเป็นคนที่แบบว่า ถ้าเป็นนักรบก็เป็นนักรบที่เก่งอะนะ ห้าเหรียญขึ้นมา สิ่งที่ที่เขาชอบในตัวคุณคือเขาชอบการที่คุณไม่เป็นคนที่ย่อท้อ นะคะคุณเจออะไรคุณสามารถที่จะแบบสู้กับปัญหาได้นี่คือแบบบุคลิกความโดดเด่นของคุณแล้วคุณเป็นคนที่แบบเซ็กซี่ เออเซ็กซี่แล้วฉลาดนะคะอยู่เป็น <laughs> เราคนที่เลือกกองนี้เอาละค่ะใช้วิจารณญาณนะคะไปต่อกันที่กองสอง อ่ะมีอะไรที่แบบความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณไหมก่อน ความในใจที่เขาอยากจะบอกนะคะเขาอยากจะเริ่มต้นนะคะอยากจะส่งสัญญาณให้คุณอยากจะเริ่มต้นกำลังวางแผนอยู่ว่าจะส่งสัญญาณยังไง นะคะความในใจของเขาเขาแบบมีความอินเทนกับความรู้สึกของคุณมากๆนะคะ เออเขารู้สึกดีกับคุณมากๆคุณเป็นเหมือนเดอะซันของเขาเขาอยากให้คุณรับรู้แล้วก็เข้าใจว่าเขาคลั่งคุณมากๆเลยเห็นไหมเขาคลั่งรักคุณอย่างมาก แอบชอบไม่พอถึงขั้นรักเลย ขอให้โชคดีค่ะต่อมากองสองนะคะ กองสองกองสองมาดูว่าใครแอบชอบมีคนแอบชอบคุณไหม อาจจะไม่มีก็ได้นะ ไม่ได้เกี่ยวกับสถานะนะคะ มาดูว่ากองสอง มีใครแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่า ดู energy คนกองสองหน่อยนะคะ อู้สามดาบขึ้นมา บางคนบางท่านเหมือนเจอปัญหานะคะ รักสามเศร้าหรือเพิ่งอกหักมาก็ได้ นะ หรือความรักไม่เป็นไปดั่งใจนะคะ อืม คุณกำลังแบบเริ่มต้นใหม่ คุณกำลัง move on คุณกำลังวางแผนกับชีวิตของคุณอยู่ พลังงานของคุณเนี่ย เป็นเหมือนแบบ เหมือนคุณตัดสินใจนะคะ ที่จะ move on ไปข้างหน้า หรือถ้าคุณเป็นรักสามเข้า รักสามเศร้า คุณก็ตัดสินใจเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดอะ เออ โดยเฉพาะ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ อืม เหมือนแบบว่าคุณได้เจอใครสักคนแล้วคุณก็เหมือนแบบ เออ หรือการ ดีลกับใครสักคนมันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน ต้องบาดเจ็บไม่คุณก็เขาอะที่เจ็บปวดอกหักบาดเจ็บเสียใจอะมันทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เห็นความชัดเจนการตัดสินใจเกิดขึ้น นะคะ แล้วแต่ว่าคุณเนี่ยเหมือนแบบกำลังจะดีขึ้นแหละนะ อืม คนที่เข้ามาเลือกกองสองส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวราศีตุล ราศีธนู ราศี อ่า ชาวธาตุน้ำนะ เด่นก็จะเป็น เด่นก็จะเป็นชาวพิจิกนะคะ เออ เป็นคนที่แบบโอ้มีเสน่ห์ หน้าตาดี บุคลิกดี มองโลกในแง่ดี แต่ บางครั้งบุคลิกเหมือนคนเจ้าชู้นะคะ เออ มันดึงดูด ผู้คนเข้ามาอย่างเงี้ย มาดูว่าใครนะคะที่ มีคนนะ เอาเป็นว่ามีคนแอบชอบคุณไหม มีใครแอบชอบคุณหรือเปล่าช่วงนี้ มีค่ะ โอ้ คนที่แอบชอบคุณนะคะ เด่นชัดมากเลยเป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก ราศีเมษนะคะ ชาวทางไกลก็ได้ คนนี้เป็นคนที่น่ารัก โปรไฟล์ดี หรือเป็นคนที่แบบมีความโดดเด่นนะคะ มีออร่า เนี่ย เป็นคนที่มีความโดดเด่น มีออร่า มีเสน่ห์นะคะ เออ เหมือนแบบ ถ้าคุณสัมผัสถึงนะคะ แววตาของเขา หรือถ้าคุณได้พบได้เจอเขา จะรู้สึกว่า เออ ถูกโฉลกกับเขาตั้งแต่แรกพบ คนนี้หน้าเด็กนะคะ แล้วเป็นคนที่มีออร่า มีพลังชีวิต แต่ที่สำคัญเขาเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่เก่งมาก อืม คนคนนี้ มาดูว่าคนคนนี้ เขาหมอบอกว่ามันเป็น มันเป็นการไม่ได้แอบชอบนะ ของคุณไม่ได้แอบชอบ คือเขารู้สึกดีกับคุณอะ อืม ไม่มี ไม่มีคนแอบชอบคุณ แต่เขารู้สึกดีกับคุณ ปลื้มคุณน่ะ อืม รู้สึกดี ไม่ได้แอบชอบค่ะ รู้สึกดี ถามว่าชอบไหม ก็ชอบ แต่ไม่ไปแอบอะค่ะ เออ ชอบอะ มาดู คนคนนี้นะคะ รู้สึกยังไงกับคุณคะ ชอบอะไรในตัวคุณ คนนี้เป็นคนชัดเจนนะคะ อย่างที่บอก ถ้า ถ้าเขาแอบเนี่ย คุณก็จะรู้เลยแหละนะคะ คนนี้เป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่จริงจัง นะคะ ทำอะไรก็จริงจัง เขาเป็นคนที่แบบ อย่างที่บอกมีเสน่ห์เหมือนกัน เขาเป็นคนมีเสน่ห์ มองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่ดี อืม เขาชอบอะไรในตัวคุณใช่ไหม เขาชอบอะไรในตัวคุณ เขาชอบความชัดเจนของคุณ คุณเป็นคนที่ทุ่มเท แล้วก็ชอบเสน่ห์ของคุณนะคะ เขาชอบการที่คุณเป็นคนที่แบบทำอะไร เป็นคนที่มีรอบคอบ วางแผนอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ เป็นคนที่มีความรอบคอบ มีความวางแผน แล้วเป็นคนที่มี มี passion มีแรงบันดาลใจ เออ เดี๋ยวมาดูซิว่า ถ้าบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรคะ อ่า ถ้าบอกคุณได้เขาจะบอก เขาอยากจะให้กำลังใจคุณในการเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณเจอเรื่องราวไม่ดีตอนนี้นะคะ เขาเป็นกำลังใจให้คุณนะ เขาอยากจะบอกคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาเป็นกำลังใจให้คุณ นี่ อ่ะ มีการแอบชอบอยู่ อืม แต่เขาไม่กล้าบอกค่ะ เออ มีแต่แบบว่า เออ แอบส่งกำลังใจให้อยู่นะ อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณกำลังเจอเรื่องไม่ดี เขาแอบส่งกำลังใจให้คุณ หวังว่าคุณ หวังว่าคุณคงจะ หวังว่าคุณ คงจะเจอทางเลือกหรือทางออกนะคะ หรือความชัดเจนในชีวิต เออ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ หวังว่าคุณจะโอเคอะ ถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่ไม่ดี เอาละค่ะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ เอ่อ บอกไปแล้วราศีอะไร ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ